เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก่อเรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแค้นชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นแน่น
แม่เตย
หยุดนะ ขอผู้ชายคนนี้ข้าปาดได้แค่คนเดียว
เช่นนั้นหรือ งั้นข้าขอปาดด้วย
เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย นาย ไอ้ไอ้ไอ้เด็กนี่นายไอ้เด็กนี่เป็นใคร ขอบใจมากแล้วพ่อ
เป็นพ่อเองหรือไอ้ทหาร
นี่พ่อกุมารทอง
ฮะ เออกุ กุมารทอง เฮ้ย เฮ้ยไอ้ไอ้กุมารทองนี่มันมัน มันมันเป็นผีหรือเปล่าวะอินฮะ
หาทราบได้จ้ะนาย
ฮะ
รีบไปหาพ่อเถอะท่านอาบ้านหลังใหญ่สุดนู่น
นี่พวกเจ้าจะไปไหน บ้านหลังใหญ่สุดนู่นมันเป็นเรื่องของพ่อข้า
เรื่องของพ่อเจ้าหรือ เช่นนั้นข้าไปล่ะ
เฮ้ย ลุง รีบตามไปดูมันเถอะมันจะไปเรื่องของพวกเรา
เออไปไปอินไปอ้าวแล้วเจ้าล่ะฮะพุทธ
เดี๋ยวข้าจะขออยู่สั่งสอนไอ้เด็กน้อยนี่สักหน่อย
เฮ้ยแต่แต่มันมันเป็นผีนะ
ผีเหรอลุง ตัวเท่าลูกหมาแค่เนี้ย ข้าหากลัวไม่
อ่ะงั้นก็ตามใจเองครับไปอย่างนี้ไปเร็วไปเร็ว
หนักเลยฮะ อย่านะเว้ย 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 อืมนั่นน่ะ ฮึบ อ่ามาเก่งนักใช่ไหมฮะ อย่างนี้มันต้องเจอ นี่เฮ้ย
เป็นยังไง
นี่ อืม อืม นักใช่ไหมฮะนักใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย
เป็นยังไงเล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เก่งนักใช่ไหม เนี่ยมึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โห
เอาอีกไหม
ไม่เอาแล้วจ้าไม่เอาแล้วฉันไปก่อนนะจ้า
ไม่เอาก็ไป
จ้าไปแล้วจ้า
ขอแถมหน่อย
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ไป
โอ้จ้าไปแล้วจ้าโอ้